สุขีมันเสมอมั่นเครือขาดครับพี่น้องครับ เจอกัน EP หนึ่งครับผม อยู่ล่วงหน้าตาลช่วงสายๆครับ เปิดคลิปมากอะ
บ่หมานครับบ่หมานมื้อนี้บ่หมาน
มาเริ่มสำรวจกันโอ้เริ่มมาแล้วตัวนี้ปรับเปลี่ยนครับผม อันนี้มันส่วนกันมาบอโอ้ปลาย่อนก็มีเว้ย
มันสวดครับ มันสิสวดกันมาบ่
ส่วนกันมา ลงลำลวง <laughs> โอ้มีแต่ปลาเปลี่ยนครับ ปลาย่อนบ่นี่
เป็น
เอามาปั่นกันบ่
น้ำ
ปั่นปลาย่อนกันก่อนครับ เอากับสำรวจต่อสำรวจกระช่างต่อครับ อุ้ยมีแต่ปลาเปลี่ยนครับ ฝูงปลาเปลี่ยนนับล้านตัว อุ้ยตัวนี้ กระช่างนี่นักกว่าหมูอีหลี อุ้ย กูจังจังจังมันนี่จัง มีแววได้เฮอีก อู้ปลาเปลี่ยนฝูงปลาเปลี่ยนล้วนครับพี่น้องครับ วันนี้มีรุ่นอีกมือนึง ปั่นปลากันก่อนจะเข้าหุ้นใหม่ เสือเหลืองทั้งสองท่าน กำลังปั่นปลาครับพี่น้องครับ ปั่นปลากันก่อน
ถือถุงว่าใจเลยทางนั้นมันไหลมันสิตายก่อนเลย
ปั่นเฉพาะปลาย่อน
ขึ้นบ่
เพื่อคุณอาศึกษา
ปั่นปลายอนกันก่อน
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
12 หุ้น
โอเค กินมา7
ปั่นปลาย่อนกันก่อน ช่วงเสาร์ครับ ก่อนสิไปนามาหลัง
7 มา7มา 10 10 2
ปั่นปลาโดยเซียนคำ
ใช่บอกคุณจะโต
ฝูงปลาเปลี่ยน มาชิ
กินอันละสองเลย
เซียนแต้ม บาวี ไปขายอยู่บ่วันนี่
โอ้เอาแล้วเนี่ยครับ
พี่น้อง ว่า4-5 โลนะ
โอ้
มีบ่ทันว่าง มีสาวหาย
กำลังหมูหน่อยมันหัวหน้ามันมากกว่า
ขนาดปั่นกันแล้ว เหลือของไผ่เราท่านได้เก็บอยู่
เอาปลาเด้อ ว้าวดอก
<laughs>
โอ้พี่โบพี่เบอยู่หันหน้าแต่
ว่าอีหยังคือตีกองเทียนไว้เถอะ <laughs> หักกันลงมา
เขา
โอ้ย
โอ้เขียนขับหลัง
เปิดหัวคลิปมาเลย
โตสามโต
สามตัว
หาเปลี่ยน
ก็เปลี่ยน เปิดคลิปมา
เปลี่ยนเปลี่ยน
คลิปแรกครับ เอาละครับ
กำลังมาอีกแล้วครับ
<laughs> มีแววครับมีแววได้เฮอีกครับวันนี้ เปิดคลิปแล้วสามตัว เอาละครับมื้อนี้ บรรยากาศคือเมื่อวานนี้ครับ วันนี้มีลุ้นคือกันละครับบาดนี้ วันนี้มีลุ้นเหมือนกัน เฮ้ย โอ้ยปลายังละนี่
จูกประจูก
ปลาโจกว้าโถ ยังเก็บอยู่พี่น้องเอ้ยเสี้ยนแต้มเฮ็ดล่ะ ปลาโถ เจ้าห้องเก็บอยู่นี่ โอ้ย ปลาโถ ปลาโจกปลาโจกปลาโจกปลาเพี้ยปลาเพี้ยปลาเพี้ยปลาโจก
ประจูกขี้โง่
โอ้ย ล่างมันเนี่ย โอ้โถ
แล้วมัน
โอ้โถ อุ้มตุสุตุสุมันละครับพี่น้อง ปลาโถ ปลาโถ ประมาณจักโลนี่
โลนึงนี่แหละ
โอ้ย มานี่เลย เสียแต้มเสียแต้มเฮ็ดแล้ว โฉมยงเลย เสียนแต้มเฮ็ดไปโตบักใหญ่เลย
น้อยยิ่งมาก น้อยยิ่งยิ่งมาก
โดนที ตัวบักใหญ่ มันบ่พาลูกน้องมันมาบ่วะ โอ้เสียนแต้มเฮ็ดละครับ แบบจังเลย จนได้อุ้มครับ จนได้อุ้มแลน <laughs> ตัวเวียมา ตึกแฮบ่เมื่อคืนนี่ ไปบายเสยไปดมเสยอยู่ ทีมงานนี่ นำทีมโดยโฉมยงครับ มาวานแหกลางคืน
ว่าไปดมพระนำทีมด้วยสมยงก่อนอันตรายได้เมียก็ยังเบิ่งกู
<laughs> อ๋อเวลาปะเปลี่ยนมาแล้วเด้อ มันนัดว่ามาบ่ายโมง
เปลี่ยนว่าไอ้ละเอียด วันหกโตเนาะ
ได้เวลาปะเปลี่ยนมา บ่ายโมงกง แดงกับเหลืองอยู่น้ำกันครับวันนี้ครับ ฝ่ายแดงกับฝ่ายเหลือง ดึง เซียนคำ เอา มันสิมาตามนัดอีหลีบ่ โอ้ยครับ <laughs> บ่ปากนี่มีรุ่นเด้นี่ เซียนคำ แต่ได้บ้านมีรุ่นโหลดได้เรานะ
สี่ไปวันที่ยาว
สตาฟโค้ชกับหัวหน้าทีมมาคุมเอง
เปลี่ยนมันก็พ่อเดี๋ยวนี้ก็ยังสองตัวสามตัว
ราชการก็แล้วก็เลยราชการนะครับ
แต่เห็นไผถือตัวหนึ่งสองตัวบ่เปลี่ยนอะไรใกล้เลยนะจับหลุดเนี่ย
<laughs>
โอ้ยว่าต้องสตาร์ทหัวเนี่ยโน่น
ผมทำอยู่ได้เพียง
โคตรว่าแล้ว <laughs> ศึกษากันล่ะ สตาฟโค้ชกับหัวหน้าล่วง
ตัวนี้ว่าเงินเค้กปีน่ะ
เช็ค
อันนี้ศูนย์เชือก
ไปเช็คแกเรื่องเสียแรง
อันนี้ได้จะด่างขึ้นมาเลย
เช็คเขา
<laughs>
ถ้ามีปลาผมก็จะอยากลุก
โอ้ยนานหอดไปไป โมหันก็ไปวะ
ขว้าน้ำเลี้ยวบ่ยังมามื้อนี้ เอาเบิ่งรอบเบิ่งสุดสองนี่ เบิ่งในกระสังเอาซะแล้วเนี่ยนี่
อีเพิ่นกระชักเขาได้หลายๆที
ปลายอนตาโล
ตัว
โคตร
ตัว
โอ้น่ะ
ตัวแห้งตำรวจ
โอ้ยหนักคึกๆจะเป็นของไผนี่
เตะ
มึงแต้ม โอ้ยเอาอีกล่ะ
นี่ไม่ค่อย
โอ้บ่แพ้กันเลยตัวนี้ สะพอจะตีเป็นบาทเด้อ <laughs> โอ
มาเดียว้
ย โพดแล้วโพดแล้วสัมพ่อเราบ่ ต่อยสเปซสปะ โอ้
มวยสนามเนาะ
มวยสนาม สัมพ่อเราบ่วานสเปซสปะ
บ่ต้องกลัวหา
โอ้ยตัวนี้ตายหมดแล้วนี่มีแต่ปลาสกาง แต่ปลาเปลี่ยนครับ ตายหมดละ โอ้ย สมพ่อเพิ่น อันนั้นเด้อยกกระสิบ่ขึ้นครับพี่น้องนี่มีแต่ปลาเปลี่ยน สมพ่อเราตีเป็นบาทโอ้ โอ้ย นี่ก็ล่องลงมานี่จักของไผนี่
ของวิ่ง
ของบาวี่อุ้ยมีปลาใหญ่ครับมีปลาใหญ่ มีปลาใหญ่ตัวบักใหญ่ โอ้ บาวี่ได้บ่หลายแต่ว่าโตมันหันใหญ่ครับมันหนัก นี่ยกกับเกือบบ่ขึ้นครับนี่ โพดแล้วโพดแล้ว บาวี่นี่
ซื้อบ่มีเลย
บาวีโพดแล้วโพดแล้ว บาวีบาวแต้ม เซียนกบ แชม
น้อง
<laughs> เอาเดี๋ยวพี่น้องเด้อเดี๋ยว <laughs> เสียนกบแล้ว
เร็วเลยเร็วเลย
แล้วเรื่องแล้ว
ให้ป้าบอกคืนจ้ะ
ป้าพอขึ้นต้องหาแนวรีแลกซ์มวนๆครับพี่น้องครับนี่ <laughs> ป้าพอขึ้นต้องรอมันสักก่อนครับพี่น้องครับ สบายสบาย
อันที่สี่ก็เชงเบิด2,000ไปอ่ะ
เก่งเลย
ก็เก่งมันอยู่
โอ้2,000 ตัวแล้วนะ
อาจจะเบิ่งกบเครื่องปล่อยแหออกไปดอกกับยิ่งบ่หู
<laughs> บ่าวคำมาท่านมาน้ำเขาบ่หัวหน้า
เรื่องนี้ก็ช่วง ไม่คือดูมือ เฮ้ยแกงมาหันเนาะโอ้ยจะด่ากันเองซะ เลี้ยวแรงมาอีก เอ้ย
บ่าวคำกับไปน้ำเขาบ่
บ่ เมื่อก่อนเขา แต่เมื่อก่อนอยากเป็นการลองของอยู่
<laughs> เอาแน่อยู่ได้กับหัวหน้ายง
ไปออกไปยามใดบ่อยู่
ไปใช้กัน บอกพร้อมกันวะ
ออกกันบ่
หลังจากเขาจับเดี๋ยว จับเดี๋ยวพร้อมกันวินาลาโชดโลดนะวิ
ว่าพี่กายคอยก็หอบถึงได้สั่งไง
โอ้โห
ไปเข้ากระเป๋ามาถึงเมื่อจะคล้องไปเลย
หอดสั่งไงเลย
ตั้งใส่กางเกงขาสั้นเนาะทีมงานใส่เสื้อแขนยาวเนี่ยเบิดทุกคนพายกระเป๋าใส่หลังตะปูตะเปียอยู่ไป
หมดแต่ละคน
ถ่ายคลิปขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุก Subscribe ขอบคุณทุกไลค์ เจอกัน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ คำใดบ่สุภาพ การใดบ่สุภาพ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ